สวัสดีครับวันนี้ก็ ไอมาทำชุดข้างให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้ๆนะ อยู่แถวแถวบางบอนนะครับ ก็เอารถมาให้ ทำนะครับ มาจอดไว้ให้ทำนะ ช่วงเย็นพี่ก็ถึงจะมาเอานะครับ อันนี้ก็ จะมี อาการเสียงดัง แบบนี้นะ ช่วงที่ล้อหมุนนะครับ ก็จะมีอาการเสียงดังนะครับ อ่านี่ก็จะมาทำชุดข้างนะครับ ชุดข้างก็ อาจจะเป็นลูกปืน อ่า ชุดคลัตช์แตกนะครับผม ไม่แตกก็เสื่อมสภาพตามกาลเวลานะครับ นะ ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้พี่เขาด้วย แล้วก็ เปลี่ยนสายพานให้เขานะ ตามที่พี่เขาบอกมานะครับ อ่าเป็นคลิกตัวนี้นะครับ เป็นลูกค้าที่เขาเอากระจกไฟหน้ามาเปลี่ยนกับผมนะครับนี่นะ อืมกระจกไฟหน้าก็ ที่ผมเปลี่ยนไปก็จะเป็น ตัวนี้นะ ใส อ่ะพี่เขารักษารถดีมากเลยนะ เงามากนะครับ ไม่กล้าจับเลย นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวยังไงก็ ไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวแกะมาให้ดู นี่นะ ก็แกะออกมาก็จะเป็น ยังสะอาดอยู่เลยนะ ก็มีแต่ขี้ฝุ่นเฉยๆนะ เดี๋ยวจะดูว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรให้เพิ่มหรือไม่นะ ชามก็โอเคดีนะ ไม่มีปัญหา สิ่งใดนะ ก็แกะให้ดูแบบนี้เลยนะ นี่ลูกค้าก็เป็น เอฟ ซี ในช่อง YouTube อยู่นะครับ ก็ อ่ะผมก็ถ่ายให้ดูนะ ด้านในลูกปืน อ่าจระบีก็ ที่ผมมองเห็นนะก็ดีอยู่นะครับผม แต่ว่าลูกปืนมันเสียนะ ไม่มีรั่วนะ ซีลไม่รั่วด้วยเดี๋ยว ถ้าซีลไม่รั่วก็ไม่ได้เปลี่ยนซีลให้นะครับ โอเค เนี่ยสายพาน แป๊บนะ ให้ดูสายพานมือถือกล้อง สายพานก็เริ่มจะไป นะ เริ่มแตก แล้วนะ โอเค เปลี่ยน เปลี่ยนก่อนก็ดีนะ ใน ในนี้ก็จะสะอาดอยู่นะ เดี๋ยวยังไงผมก็จะ ล้างให้นะครับ ล้างให้ทีเดียวไปเลย โอเค เม็ดก็ สึกไปนะ เนี่ย นี่ อันไหนที่มันเสียหายผมก็จะเปลี่ยนนะครับ ลูกค้านะครับ เนี่ย ก็เม็ดมันสึกเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะ โอเค เนี่ย เม็ดมันเป็นเหลี่ยม เวลาเราขับมันก็จะสะดุดกึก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 นะครับผมนี่นะ เปลี่ยนเม็ดให้ เปลี่ยนเม็ดให้ด้วยนะ โอเค นี่ตามนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ซึม ซีลก็ไม่ได้ซึมอะไรนะครับผมก็ทุกอย่างก็ปกติดี น่าจะมีเปลี่ยนสายพานนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนเม็ดนะครับ แล้วก็ อ่า เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนลูกปืนตัวนี้นะครับ ลูกปืนตัวนี้แล้วก็ลูกปืนตัวในนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่อง นะครับผม น่าจะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนอื่นก็ยังปกติดีอยู่ชามก็ปกติดีนะครับ นี่ สึก เป็นเหลี่ยมเลยนะเม็ดจะสะดุดต้องเปลี่ยน นะครับ โอเคตามนี้นะครับผม นะครับก็ล้างให้แบบนี้นะครับผมล้าง สะอาดประมาณนี้นะแล้วก็ชุด เม็ดชุดอะไรก็จะเตรียมใส่เดี๋ยวถ่ายดูตอนทำเสร็จแล้วนะครับผม นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะก็ใส่เรียบร้อย ใส่พานใหม่นะครับใส่พานใหม่แท้ด้วยแล้วก็ ใส่เม็ดใหม่นะครับเม็ดเดิมมันเป็น เม็ดเดิมมันเป็นเหลี่ยม นะครับแล้วก็ชุดคลัตช์เนี่ยผมก็เอาออกมาขัดเสาให้นะครับเอาออกมาขัดเสาให้นะเรียบร้อยลื่น ไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับผม ถ่ายดูตอนตอนเสร็จแล้วนะก็หมุนล้อดู นี่ไม่มีเสียงแล้วนะครับผมเงียบแล้ว นะแล้วก็ออกตัวจะไม่สั่นไม่มีสะดุดกึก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 แล้วไม่มีแล้วนะ ลื่นๆแน่นอนนุ่มๆแน่นอนนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับชุดชุดข้างอะไรพวกนี้ผมก็ทำอยู่นะแต่ว่า ก็เอามา จอดได้นะครับคือบางทีไม่มีเวลาว่าง ทำให้เลยนะก็เอามาจอดได้นะครับถ้าว่าอยู่ใกล้ๆผมนะครับผม